สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดง episode ที่ 15 ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังเลย เช้าวันหนึ่งพวกขุนนางก็กำลังเม้ามอยเกี่ยวกับคดีไฟไหม้ที่ลิฮาคุเคียได้ แต่เห็นเขาลือกันว่าคนที่สืบคดีได้เป็นสาวใช้ของท่านจินชิ ที่เขาซื้อมาจากโรคุโชคัง นางเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เก่งมาก แต่ติดอย่างเดียวที่นางไม่รับแขกสักเท่าไหร่ ตอนนั้นเองรากันที่แอบนอนเล่นอยู่ในศาลาก็ลุกขึ้นมาเขาสนใจในตัวเมาเมามาก แล้วก็บอกว่าให้พวกนั้นเล่าให้เขาฟังสิ ทางด้านเมาเมาพอจัดแจกันดอกไม้เสร็จเกาซุนก็เดินเข้ามา เขามีเรื่องไหว้วานพางยื่นเอกสารคดีเก่าให้เมาเมาดู มันเป็นคดีเกี่ยวกับพ่อค้าที่ทานเนื้อปลาปักเป้ากับผักเข้าไปแล้วก็ตายเมาเมาเราก็น้ำลายสอปากเลยค่ะ แบบเฮ้ยเนื้อปลาปักเป้าหรอข้าอยากกินนานแล้วหิวมาก เห็นแบบนั้นเกาซุนก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเสร็จงานเนี้ยข้าจะพาไปกินให้หนำใจเลยแหละที่ร้านอาหาร น้องก็เลยตั้งใจทำงานขึ้นมาเลยนะคะ เกาซุนเล่าให้ฟังว่าคดีนี้เนี่ยมันคล้ายกับคดีที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้ คราวนี้ขุนนางท่านหนึ่งทานเข้าไปก่อนที่เขาจะหมดสติ เพื่อนของเกาซุนก็เลยไหว้วานว่าอยากให้ทำคดีนี้ให้ ที่แรกหมอหมอก็คิดว่าข้ารู้เรื่องนี้ได้หรอคะ แต่ว่าเพราะหมอหมอเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับยาพิษ เกาซุนก็เลยบอกว่าไม่มีปัญหาหรอก ก่อนที่เขาจะชี้ไปที่เอกสารให้หมอหมอดู บันทึกบอกว่าคนไข้กินปลาปักเป้าเข้าไปแค่เนื้อกับหนังมันเท่านั้น ถึงส่วนใหญ่พิษจะอยู่ที่ตับของมัน แต่ก็มีโอกาสปะปนไปกับเนื้อได้เหมือนกัน น้องก็บอกว่าคดีนี้ก็ไม่น่าแปลกนะ แต่เกาซุนน่ะบอกว่าพ่อครัวทั้งสองยืนยันว่าปลาในอาหารน่ะไม่ใช่ปลาปักเป้า พอปลาปักเป้าน่ะเขาทำอาหารไว้มื้อก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งสองคนไม่มีทางกินเครื่องเข้าไปแน่ เพราะพวกเขาพบว่าเครื่องในส่วนใหญ่ก็อยู่ในห้องครัว สิ่งที่ทั้งสองคนมีเหมือนกัน คือเป็นพวกหัวสูงชอบกินปลาดิบ แต่พอกินอาหารมื้อนั้นเข้าไป 30 นาที พวกเขาก็มีอาการแปลกๆ ลงไปชักดิ้นชักงอกับพื้นก่อนที่จะหมดสติไป พอน้องได้ฟังคดีจากเกาซุนก็รู้สึกว่าเขาสืบคดีละเอียดมากเลย ถ้าเป็นขุนนางคนอื่นแล้วก็มีหวังหาแพ้รับบาปแหงแต่น้องก็บอกว่าข้อมูลนี้ยังไม่เพียงพอ ท่านช่วยหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ไหม เกาซุนก็รับปากนะคะ ก่อนที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม พอเกาซุนจากไปจินชีเราก็โผล่มาในสภาพที่แบบผมเปียกเชียว โอ้ยดูน้องสิ พระเอกฉันไม่ใช่ตัวเชื้อโรคนะ อย่ามองจังสั้น จินชีก็เคืองใหญ่เลยค่ะทำไมเจ้าตั้งใจฟังเรื่องของเกาซุนจัง ที่กับข้าพูดแทรกตลอด น้องก็พูดปัดๆไปนะคะว่าคนเรามักจะฟังเรื่องที่น่าสนใจเจ้าค่ะ ขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะ จินชีก็จะตามไปนะคะ แต่ถูกป้าช่วยเช็ดผมเอาไว้โถ่ไอ้เต้าลุงนี้คือเหมือนเด็กน้อยมาก พอเช้าวันถัดมาเกาซุนก็เอาสูตรตำราอาหารมาให้เมาเมา เพราะว่าการทำอาหารให้ขุนนางนั้นมักจะมีการจดไว้เสมอ วิธีการทำก็ไม่มีอะไรมาก ใส่ปลาแล้วก็ผักซอยกับน้ำส้มสายชู แต่สูตรอาหารก็ไม่ได้บันทึกให้ละเอียด เมาเมาเลยไม่รู้ว่าพ่อครัวใช้พิธีอะไรในการปรุงอาหาร ตอนนั้นเองไอ้เต้าเด็กน้อยก็โผล่มาอีกแล้วนะคะ เขาถามเมาเมาว่าเจ้าต้องการรู้เหรอว่าพ่อครัวเขาทำอาหารกันยังไง ก่อนที่จะแอบกินขนมนะคะทำให้ป้าชุยเนี่ยดุเอาเลยว่าท่านยังไม่กินข้าวเลยนะเจ้าคะส่วนเมาเมาก็หันไปคุยกับเกาซุนว่าผักที่เขาใช้ปรุงเนี่ยอาจจะเป็นผักหน้าหนาวอย่างพวกแครอทใช่ไหมแต่เกาซุนบอกว่าไม่ใช่เขาใช้สาหร่ายในการปรุงรสพอน้องได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกตังหงิดใจแปลกๆอยากจะไปดูห้องครัวที่เกิดเหตุซะเองด้วยเหตุนี้เกาซุนก็เลยจัดรถมาให้น้องไปกับบาเซนทหารอีกคนซึ่งหน้าพี่แกพอเห็นน้องก็คือบ่จอยสุดๆแถมดูไม่ชอบขี้หน้าน้องด้วยพอพวกเขาไปถึงคฤหาสน์คนใช้ก็พาพวกเขาไปที่ห้องครัวตอนนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาโวยวายว่าใครให้พวกเจ้าเข้ามาเนี่ยบาเซนก็บอกว่าท่านหญิงอนุญาตแล้วทำให้เขาทำอะไรไม่ได้คนใช้ก็กระซิบบอกปอเหมาที่สงสัยว่าเขาคือน้องชายของนายท่านนั่นเองหลังจากที่นายท่านหมดสติไปนายหญิงก็ล้มป่วยเขาก็เลยเป็นคนดูแลที่นี่แทนเมาเมาก็เดินไปรอบๆนะคะแล้วก็สังเกตว่าห้องครัวถูกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก่อนที่น้องจะไปสังเกตเห็นโหลอันนึงพอเปิดออกมาก็พบว่าสาหร่ายเต็มโหลเลยคนใช้ก็บอกว่านั่นเป็นของกินที่นายท่านกินประจำเลยแต่ข้าไม่คิดว่ามันจะมีพิษหรอกนะน้องชายของเจ้าของบ้านก็แซะว่าถ้าเจ้าได้ยินแล้วอ่ะก็กลับไปซะเมาเมาก็ยอมกลับโดยง่ายพอขึ้นรถม้าบาเซนก็สงสัยว่าทำไมเจ้ายอมง่ายจังแต่เมาเมาบอกว่านางไม่ได้ยอมนะแต่นางเอาสาหร่ายติดตัวมาด้วยต่างหากล่ะมันมีบางอย่างแปลกไปไม่ใช่ว่าฤดูนี้สาหร่ายสดๆจะหาได้ง่ายถึงจะเป็นการถนอมอาหารก็เถอะแต่มันก็ไม่น่าสดได้ขนาดนี้มันอาจจะถูกส่งเข้ามาผ่านช่องทางการค้าได้ยินแบบนั้นบาเซนก็สะดุ้งขึ้นมาเมื่อถึงวังน้องก็เอาสาหร่ายมาใส่น้ำและแบ่งเป็น2ชามว่าแต่ทำไมจินชีไม่อยู่ด้วยเนี่ยบาเซนบอกว่าเขาไปถามคนรับใช้มาแล้วปกติก่อนหน้านี้นายท่านเขาไม่กินสาหร่ายชนิดนี้ในฤดูหนาวแถมเขายังบอกว่าสาหร่ายชนิดนี้เนี่ยมีไว้เพื่อทำอาหารอยู่บ่อยครั้งแต่น้องก็ค้านว่าถึงสาหร่ายจะเป็นชนิดเดียวกันใช่ว่าจะไม่มีพิษสักหน่อยหลายสิ่งบนโลกนี้อย่างเช่นปลาไหลที่มีพิษตามธรรมชาติก็ถูกรีดเลือดก่อนที่จะเอามาทำเป็นอาหารได้ส่วนสาหร่ายนี้คนในท้องที่ไม่กินกันแค่เอามาแช่น้ำปูนใสพิษก็จะหายไปแล้วว่าแล้วน้องก็คีบสาหร่ายเข้าปากทำให้จินชีตกใจมากเลยว่าแกจะอวดเก่งไปไหนเนี่ยสรุปน้องก็โดนบังคับให้คายออกนะคะจากนั้นน้องก็อธิบายต่อว่าการนำสิ่งที่คนท้องถิ่นไม่กินมารับประทานเนี่ยมันเสี่ยงมากเลยนะถ้านายท่านเป็นคนเอาเข้ามาเขาก็คงเป็นคนผิดแต่ถ้าไม่ใช่น้องก็เงียบไปแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นคิดเองนะคะใช่ค่ะมันอาจจะเป็นการลอบฆ่าก็ได้แต่พอพวกจินชีเผลอน้องก็สวดสาหร่ายเข้าไปอีกรอบนะคะทำให้พระเอกต้องเข้ามาห้ามโอ้ยนอนหลังจากสืบคดีทั้งหมดเกาซุนก็บอกว่าคนที่ซื้อมาเนี่ยคือน้องชายของขุนนางคนนั้นเขารู้สึกเป็นหมาหัวเน่าเลยต้องการจะฆ่าพี่ชายตัวเองทิ้งแต่มาเมาก็บอกว่าเหตุผลนี้มันตื้นเขินไปหรือเปล่าเขารู้เรื่องยาพิษได้ยังไงเกาซุนก็บอกว่าเขาได้ยินตอนดื่มเหล้ามาน่ะมันก็แปลกๆอยู่นะแต่ไหนๆคดีก็ไขแล้วมาเมาก็เลยทำความสะอาดห้องจินชีต่อพลางนึกว่าเห็ดลาที่งอกจากแมลงเนี่ยข้าจะเอาไปทำอะไรดีนะเหล้าหรือยาดี ระหว่างที่น้องกำลังอารมณ์ดีจินชีก็เดินเข้ามาเลยค่ะทำให้น้องยิ้มหวานใส่แล้วบอกว่าสวัสดีเจ้าค่ะมีอะไรให้ช่วยไหมเจ้าค่ะทำเอาอีพี่เอาหัวโขกเสาเลยค่ะนี่ข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหมวันนี้จินชีดูเหนื่อยๆเขาระบายให้เมาเมาฟังว่าข้ามีข้าหลวงคนหนึ่งที่คุยด้วยยากเขามักจะสนใจหมากรุกแล้วก็หมากล้อมกับการนินทาชาวบ้านนั่นแหละแถมเขายังชอบมาที่ห้องทำงานของข้าเพื่อเร่งการปิดคดีอีกพอวนเยอะๆเข้าเมาเมาเราก็เริ่มปล่อยเบอร์เพราะว่าไม่มีประโยชน์กับข้านี่นางั้นข้าไม่จำแล้วกันนะแต่ว่าน้องก็รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดียังไงก็ไม่รู้เย็นวันนั้นรากันก็มาที่ห้องทำงานจินชิเขารู้เรื่องที่จินชิจ้างเมาเมามาจากโรคุโชกังรากันเล่าว่าข้ามีเพื่อนเป็นโสเพณีอยู่โรคุโชคังเช่นกันนางเป็นโสเพณีที่ดีมากข้าชนะหมากรุกนางแต่ก็แพ้หมากล้อมนางเป็นประจำเลยนางเย่อหยิ่งและไม่เคยมองลูกค้าแม้แต่ตอนลินชาก็ตามนั่นทำให้จินชินึกถึงเมาเมาขึ้นมาเลยรากันก็บอกว่าเขาอยากจะซื้อตัวนางแต่ทุกทีที่เขาไปเจรจาก็มีการเกรงกำไรสูงมากเขาก็เลยตั้งใจว่าจะทำให้นางหมดคุณค่าดูเพื่อที่จะได้นางมาครอบครองได้ง่ายดายขึ้นก่อนจะถามจินชีว่าอยากรู้ไหมว่าเขาจะทำยังไงถ้าท่านอยากรู้ช่วยฟังคำขอข้าอย่างหนึ่งได้ไหมได้ข่าวว่าเด็กที่ท่านซื้อตัวมาน่ะปลากเปลืองเรื่องการไขคดีมากเพื่อนของข้าคนหนึ่งเป็นช่างแกะสลักโลหะประจำราชวังเขาเพิ่งเสียไปไม่นานถึงเขาจะมีลูกศิษย์มากมายแต่กลับไม่ถ่ายทอดวิชาลับให้ลูกศิษย์คนไหนเลยเรื่องนี้กวนใจข้าเป็นอย่างมากข้าเลยอยากให้เมาเมาไปสืบสูตรลับที่เขาซ่อนเอาไว้ที่ไหนสักแห่งให้หน่อยแต่ก่อนที่จินชิจะตอบตกลงนะคะเขาก็บอกว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยเอาละค่ะเมาเมาเรางานเข้าอีกแล้วนะคะทิ้งค้างอีกแล้วจะเป็นยังไงต่อก็ต้องติดตาม episode ที่ 16 แล้วนะคะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ